มาอัปเดตกันอีกแล้วนะครับ ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้มันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง ทำคลิปนี้ไปโดนลูกค้าโทรกลับมาด่าแน่เลย เซลล์ก็ไม่รู้ครับ เซลล์ก็เพิ่งรู้เนี่ยเขาจะเอารุ่นที่ยกเลิกไปอ่ะกลับเข้ามาเป็นบางรุ่น ก็งงว่าอะไรอ่ะเขาทำอะไรของเขาวะ ตัวที่น่าสนใจสุดๆ แล้วก็คือตัว Ignite นะครับ ผมมองว่าราคา แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเนี่ยน่าสนใจมาก ออปชั่นครบเลยนะครับ feeling ในการขับขี่ผมมองว่าเฮ้ยไม่เป็นรองใครขับดีมากๆนะครับ
นิ่งกริบครับ
Xforce ดีที่สุดในทุกสถานการณ์จริงในทุกสถานีผมไม่ได้อวยนะครับถูกยกเลิกการผลิตไปแล้ว เพราะว่าออปชันอ่ะไม่ได้แตกต่างกันเลยภายใน เพิ่มชุดตกแต่ง Black Edition เข้ามานะครับ เพิ่มเข้ามาใน Triton และ สี่ ประตู Ultra มี Cruise Control ให้แล้วนะครับ มันคือ Stop and Go นะครับ Paddle Shift นี่สำคัญนะ เดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ฟังว่าเขาทำอะไรเพิ่มเข้ามาบ้าง โอ้โห เปลี่ยนแปลงเยอะ สวัสดีครับ ผมเซลล์ว่าขายแล้วนะครับ วันนี้ผมก็มีข้อมูลผลิตภัณฑ์ของ Mitsubishi Model สองพันยี่สิบห้า นี้มาอัปเดตกันอีกแล้วนะครับ ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้มันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง ถามว่าเปลี่ยนแปลงไหมเปลี่ยนแปลงเยอะนะครับ เพราะว่าใน อี พี ที่แล้วผมก็ทำสรุปไปแล้วรอบนึงนะครับสำหรับโมเดล สองพันยี่สิบห้า มีทั้งรุ่นที่กำลังจะเปิดตัว แล้วก็รุ่นที่ถูกยกเลิกการผลิตไปนะครับ เคยทำไปแล้วนะคลิปนั้นไปไล่ดูกันได้ ในเนื้อหาของคลิปนี้นะครับ ผมขอพูด สอง รุ่นหลักๆ ก็คือ Xforce เอช อี วี นะครับกับ Mitsubishi All New Triton นะครับ All New Triton เนี่ย โอ้โห เปลี่ยนแปลงเยอะ อี พี ที่แล้วมีรุ่นที่ยกเลิก แต่ อี พี เนี้ยเขาจะเอารุ่นที่ยกเลิกไปอ่ะกลับเข้ามาเป็นบางรุ่น เดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ฟังว่าเขาทำอะไรเพิ่มเข้ามาบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ผมขอพูด สอง รุ่นนี้หลักๆนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ Xforce ก่อนนะครับ ในส่วนของ Mitsubishi Xforce เอช อี วี นะครับ หลายๆท่านก็น่าจะทราบกันแล้วนะครับว่ามันมี สาม รุ่นย่อยด้วยกันนะครับ ก็คือรุ่น Ignite นะครับ แล้วก็รุ่น Ultimate แล้วก็ Ultimate X นะครับ ราคา Ignite เนี่ยอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ Ultimate อยู่ที่ หนึ่งล้านสามหมื่นเก้าพัน บาท แล้วก็ Ultimate X อยู่ที่ หนึ่งล้านแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ตัวที่น่าสนใจสุดๆ แล้วก็คือตัว Ignite นะครับ ผมมองว่าราคา แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเนี่ยน่าสนใจมาก ออปชั่นครบเลยนะครับ ได้ไฟหน้า แอล อี ดี ไฟท้าย แอล อี ดี ล้อแม็กขอบ สิบแปด ลายเดียวกับตัวรองท็อปตัวท็อปเลยนะครับ เพียงพอแล้ว Blind Spot อาร์ ซี ที เอ นะครับ มีให้แล้ว Adaptive Cruise Control นะครับ Stop and Go มีมาให้แล้ว แอล ซี ดี เอ็น มีมาให้แล้ว เรือนไมล์ดิจิตอลนะครับ ขนาด แปด นิ้วนะครับ แล้วก็หน้าจอนะครับ ทัชสกรีนขนาด สิบสองจุดสาม นิ้ว ให้ครบแล้วนะ ถุงลมนิรภัย หก ตำแหน่งให้เหมือนกันแล้วอ่ะ ผมรู้สึกว่า Ignite เนี่ย มีอะไรให้เราได้ทำกันอีกแน่ๆแหละ ก็อยากจะให้ลูกค้าหลายๆท่านอ่ะติดตามไว้ด้วยนะครับ เรากำลังหาของเล่นมาให้ลูกค้าหลายๆท่านรับชมอยู่นะครับ ฝากติดตามไว้ด้วย ตอนนี้เรากำลังคิดกันอยู่ว่าจะเอาอะไรเข้ามาในตัวเริ่มต้นดี จะจัดออปชันตัวไหนที่มันอยู่ในตัวท็อปเข้ามาในตัวเริ่มต้นได้บ้าง ทีนี้ feeling ในการขับขี่ผมมองว่าเฮ้ยเขา ไม่เป็นรองใครมันขับดีมากๆนะครับ เพราะว่าเราได้มีการทดสอบทั้ง สาม ค่ายนะครับ ค่ายตัว H ครับ คู่แข่งเรา แล้วก็ค่ายตัว T คู่แข่งเรานะครับ แล้วก็ Xforce ของเรานั่นเองนะครับ ได้ขับทั้ง สาม ค่าย เราได้ทำเหมือนกันทั้งหมดนะครับ ผมเก็บภาพบรรยากาศมาด้วย เดี๋ยวเราไปดูกันครับ
โอเคได้ครับ
โอเค อ่ะ ทดสอบนะครับในสนามปทุมธานีสปีดเวย์รุ่นนี้ก็จะเป็น Mitsubishi Xforce ในเกรดท็อปสุดนะครับ
ครับ
Ultimate X นะครับวันนี้จะได้ลองกันทั้งในส่วนของกล้องมองภาพรอบคัน
ครับ
Around View Monitor
ครับ
นะฮะแล้วก็ในเรื่องของอัตราเร่ง
ครับ
นะครับแล้วก็การผ่าน bumper นะครับในเรื่องของเนินลูกเนินลูกระนาดนะครับ ดูเทียบกับคู่แข่งนะครับไปได้เลยครับ แล้วก็จะมี โค้ง S แล้วก็ slalom นะครับอ่ะจุดแรกจะเป็นในส่วนของกล้อง นะครับ เหมือนเดิมเลยครับ
อืม
ให้กล้องทำงานก็กดสวิตช์ที่ก้านพวงมาลัยด้านขวา นะฮะกดครั้งหนึ่งก็จะเป็นมุมมองด้านหน้า นะครับแล้วก็ด้านข้างนะครับระยะปลอดภัย ลองกดเล่นดูได้เลยครับ
อ่า โอเคครับ
เข้าเกียร์ถอยหลังไหมครับไม่เป็นไรก็ลองอัตราเร่ง อ่า
อืม
มองหลังทำงานอัตโนมัตินะครับเลนส์ค่อนข้างไวนะครับ
ครับ
เรามองด้วยกระจกมองข้างหรือกระจกมองหลังจะไม่เห็นด้านหลังนะครับเราจะเห็น
อ๋อ
ลึกเข้าไปเป็นวายนะครับเห็นไพลอนสีขาวนะครับ
ครับ
โอเคภาพมุมสูงก็ยังอยู่ลองอัตราเร่งในโหมด อันนี้จะเป็น อี วี ครับ
อ่าครับ
กดจะต้องเป็น normal
โอเค
โอเค
อ๋อ
ลองเลยครับกดคันเร่งสุดได้เลยครับตรงนี้ได้เลยครับ สังเกตอัตราเร่งครับศูนย์ถึงร้อยจะอยู่ที่ประมาณ เก้าจุดหก เก้าจุดเจ็ด วินะครับทำได้ไม่เกิน สิบ วินะครับ จะต่อเนื่องเข้าโค้งขวาแล้วก็จะลองในส่วนของ bumper นะครับ ความเร็วไม่เกิน สามสิบรูดได้เลยครับ ใช้ความเร็วต่อเนื่องประมาณ สี่สิบ ครับ สลาลอมที่ความเร็วไม่เกิน สี่สิบ สามสิบ นิดๆได้ครับ
นิ่งกริบครับ พวงมาลัยแม่นครับ
จุดหนึ่งจะลองในเรื่องของเสียงรบกวนจากภายนอกโดยการเปิ เพลงดังๆเทียบกับคู่แข่งนะครับสองแบรนด์
ครับ
หยุดรถสนิทนะครับ สังเกตเสียงเพลงนะครับคุยกันไม่รู้เรื่องเลยครับ
อื
พอเปิดกระจกก็เงียบ
ม ครับผม
นะครับปิดกระจกเงียบนะครับ
อันนี้ผมก็เก็บภาพบรรยากาศนะครับมาให้ลูกค้าดูนะครับแล้วก็มาเล่าสู่กันฟังว่าเฮ้ยมันขับดีนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วอ่ะ Xforce ดีที่สุดในทุกสถานการณ์จริงในทุกสถานีผมไม่ได้อวยนะครับไปทดสอบกันมาก่อนนะครับแล้วก็มาทดสอบของผมแล้วก็ลองให้คะแนนกันดูลองพิจารณากันเอาว่าสุดท้ายแล้วจะจบ ที่รุ่นไหนก็จบในเรื่องของ Xforce ไปแล้วนะครับถัดมานะครับจะเป็นในเรื่องของ Mitsubishi All New Triton เอาตรงๆนะข้อมูลมันเยอะทำคลิปนี้ไปโดนลูกค้าโทรกลับมาด่าแน่เลยลูกค้าที่เพิ่งออกรถไปโทรมาบ่นแน่ๆว่า พี่เพิ่งออกมาแล้วทำไมมันมีออปชันอะไรแบบนี้ไม่ได้บอกพี่หรอไม่ใช่ว่าไม่ได้บอกเซลล์ก็ไม่รู้ครับเซลล์ก็เพิ่งรู้เนี่ย วันนี้วันที่เจ็ด วันนี้ผมถ่ายคลิปเนี่ยคือวันที่เจ็ดผมเพิ่งได้ข้อมูลมาประมาณวันที่สามหรือวันที่สี่เองผมเพิ่งเอาข้อมูลตรงนั้นมาสรุปเพื่อให้ผมเข้าใจให้มันได้ง่ายที่สุดแล้วก็มาสรุปทำคลิปให้ลูกค้าดูให้ลูกค้าเข้าใจได้ง่ายที่สุดนะครับผมอาจจะต้องขอเปิดข้อมูลดูระหว่าง พูดคุยกันนะครับเพราะว่าข้อมูลมันเยอะมากนะครับ อี พี ที่แล้วเนี่ย Mitsubishi All New Triton มันมีเลิกผลิตไปก็หลายรุ่นต้องไหมไปไล่ดูกันก่อนนะครับตอนนี้ก็มีการเลิกผลิตไปเป็นบางรุ่นนะครับแล้วก็สี่ประตูสูงแคปสูงเลิกผลิตไปเป็นบางรุ่นนะครับมีทุก segment เลย อี พี ที่แล้วไม่มีแคปเตี้ย อี พี นี้มีแคปเตี้ยที่ถูกยกเลิกการผลิตไปรุ่นที่ถูกยกเลิกการผลิตในรุ่นของแคปเตี้ยคือรุ่น Pro Triton แคปเตี้ยรุ่น Active ราคา หกแสนสองหมื่นสองพัน บาทนะครับยกเลิกการผลิตสีดำเท่านั้นนะสีอื่นยังขายปกตินะครับ ออปชันที่ถูกเพิ่มมาก็คือชุดไฟหน้าปรับสูงต่ำนะครับ มันจะมีสองรุ่นนะตัว Active กับรุ่น Pro ผมเคยทำคลิปเปรียบเทียบไปแล้วไปไล่ดูคลิปนี้นะครับเปรียบเทียบกันชัดเจนเลยว่ารุ่น Pro ออปชันเป็นอย่างไรและรุ่น Active ออปชันเป็นอย่างไรนะครับรุ่น Active เนี่ยราคาเขาจะอยู่ที่ หกแสนสองหมื่นสองพัน บาทนะครับถ้ารุ่น Pro เนี่ยราคาจะอยู่ที่ หกแสนแปดหมื่นสองพัน บาทส่วนต่าง หกหมื่น แตกต่างกันอย่างไรบ้างไปดูที่คลิปนี้นะครับจะทำไว้ชัดเจนซึ่งถ้าเป็นผมผมก็ตัว Active นะครับเพราะว่าออปชันอ่ะมันเหมือนตัว Pro เลยมันไม่ได้แตกต่างกันเลยภายในทีนี้กลายเป็นว่าลูกค้าเนี่ยที่ออกตัวแคปเตี้ยไป Active เขาไปวิ่งใช้งานจริงๆแล้วก็จะมีลูกค้าบางกลุ่มอะครับเขาก็ไปแต่งกันตัว Active ก็แต่งสวยแล้วแต่งแบบชุดแต่งมิเตอร์ครับที่สวยๆนั้นอะปล่อยไปคันนึงแล้วก็ส่วนใหญ่จะแต่งแบบออฟโรดนะฮะที่ใส่ยางหนาๆครับล้อ Evo ปล่อยทั้งขอบสิบหกล้อขอบสิบหกกับล้อขอบสิบเจ็ดเลยแล้วก็มีติดข้อติดกันชนอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่ลูกค้าเนี่ยลูกค้าผมจะเป็นแบบนั้นนะครับเขาจะรับไป วิ่งทำงานโดยเฉพาะนะครับ เพราะว่าด้วยสมรรถนะของรถช่วงล่างที่สามารถตอบโจทย์ในการบรรทุกได้อย่างดีนะครับ แล้วก็ภายในห้องโดยสารกว้าง เพราะว่า body ครับ ตัวเตี้ยกับตัวสูงคือ body เดียวกันนะ ไม่เหมือนปีก่อนๆที่ body มันจะแตกต่างกันนะครับ body ตัวสูงมันจะมีโป่ง body ตัวเตี้ยจะไม่มีโป่ง อันนี้ body เดียวกันนะครับ ทุกอย่างเหมือนกันหมดนะครับ เพียงแต่ว่าตัวเตี้ยกับตัวสูงแค่นั้น แต่แคปเตี้ยกับสี่ประตูเตี้ยนะล่าสุดเนี่ยเหมือนจะเตี้ยแต่มันไม่เตี้ยนะ มันสูงนะครับ ลูกค้าก็เลยอาเห็นว่ามันตอบโจทย์ก็เลยเอาไปทำในเรื่องของออฟโรดนะครับ เขาก็เลยมองว่า เออ สุดท้ายแล้วอะ Active ขายดีกว่าตัว Pro นะครับ ผมเคยทำคลิปไว้แคปเตี้ยรุ่น Pro นะครับ แต่งแบบแนวซิ่งเลยมีติดไฟหน้าโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี เปลี่ยนล้อแม็กใส่ชุดแต่งนะครับ ไปไล่ดูกันได้นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะคลิปไว้ให้ เอออันนั้นสวย สวยจริงทำอย่างนั้นก็สวยแต่กลายเป็นว่ากลุ่มนี้เขาไม่ได้สนใจรุ่น Pro นะครับเขาสนใจ Active ก็เลย Active ขายดีกว่า สุดท้ายแล้วรุ่น Pro ถูกยกเลิกการผลิตไปแล้ว แล้วก็รุ่นที่สองนะครับคือรุ่นแคปยกสูงนะครับ รุ่น Pro เกียร์ธรรมดาราคา เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เพิ่มอะไรมาบ้าง เพิ่มชุดตกแต่ง Black Edition เข้ามานะครับ ก็จะมีการทำสีดำนะครับ คิ้วตัว C กระจกมองข้าง มือเปิดด้านข้างนะครับ แล้วก็มือเปิดฝาท้ายนะครับ แต่ล้อครับ ล้อไม่ใช่สีดำนะ มันจะเป็นล้อสีบรอนซ์นะครับ ซึ่งลูกค้ากลุ่มนี้ส่วนใหญ่เขาออกรถไปแล้วเขาไปเปลี่ยนล้อกันอยู่แล้วนะฮะ แล้วก็ไฟหน้า แอล อี ดี ปรับเปลี่ยนมาในเรื่องของโปรเจคเตอร์แล้ว ก็คือเอาตัวท็อปอะครับมาใส่ในตัวเริ่มต้นให้แล้วนะ เพราะว่าไฟหน้าถ้าเป็นของตัวท็อปมันสวย พอมาใส่กับ Black Edition อะยังไงก็สวย แล้วก็มีชุดปรับไฟหน้าสูงต่ำมาให้ แล้วก็รุ่นแคปยกสูงนะครับ รุ่น Ultra เกียร์ออโต้ราคา เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ จะเพิ่มมาประมาณ ห้ารายการด้วยกันนะครับ รายการที่หนึ่งก็คือชุดตกแต่งภายนอกสีดำนะ เหมือน Black Edition นะครับ อันนี้ทำสีดำตรงล้อมาด้วยนะฮะ แล้วก็เบาะหนังสังเคราะห์นะครับ เบาะหนังสังเคราะห์ Heat Guard นะครับ ก็คือ Heat Guard ก็คือวัสดุสะท้อนความร้อนนะครับ เบาะมันจะไม่อมความร้อนเวลาจอดในที่ตากแดดนะครับ วัสดุนี้อยู่ในรถรุ่นไหนบ้างนะครับ Xpander ฮะ Xforce ครับ แล้วก็ Pajero Elite Edition ทีนี้เพิ่มเข้ามาใน Triton และแต่สี่ประตูที่รุ่นท็อปสุดนะครับ รุ่น Ultra ไม่มีนะ Heat Guard แล้วก็ชุดปรับไฟหน้าสูงต่ำนะครับ แล้วก็ระบบฟอกอากาศ Nano อี เอ็กซ์ Nano อี เอ็กซ์ เนี่ย เดิมทีเนี่ยมันมีแค่อยู่ใน Xforce กับ Pajero เท่านั้นนะ ตอนนี้เพิ่มมา Triton แล้ว แล้วก็ระบบ Cruise Control อันนี้ตกใจมาก แคปสูงรุ่น Ultra มี Cruise Control ให้แล้วนะครับ แต่เป็น Cruise Control ก็คือความเร็วแบบคงที่นะ แต่สี่ประตูยกสูงไม่มีให้นะ ผมก็งงว่าอะไรอ่ะ ก็ทำอะไรของเขาวะ แต่ไม่เป็นไร สี่ประตูยกสูงนะครับ ขับสองถ้ามันไม่มี Cruise Control นะ เดี๋ยวผมใส่ให้ได้นะครับ เรายังเป็นที่แรกและที่เดียวนะ ที่มี Cruise Control ให้นะครับสำหรับรุ่นสี่ประตูสูงเกียร์ออโต้ ก็คือตอนนี้ถ้าออกสี่ประตูยกสูงกับผมที่เป็นเกียร์ออโต้เนี่ย ผมจะมี Cruise Control แถมให้ แล้วก็มี Paddle Shift เปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยแถมให้ Paddle Shift นี่สำคัญนะ ผมเป็นคนที่ชอบใช้ Paddle Shift เวลาขับรถนะครับ เวลา ลงทางลาดชันนะครับ ขึ้นเขาเนี่ยสำคัญมากเวลาเราจะต้องการทอนเกียร์เพิ่มเกียร์เนี่ยนี่สำคัญ กรณีเร่งแซงอย่างเงี้ยหรือเวลาเราใช้ความเร็วอยู่บนพื้นถนนเนี่ยเราต้องการเบรกในระยะที่สั้นลง เราสามารถตบเกียร์ให้เป็นเกียร์ต่ำได้แล้วก็เบรกนะครับ อันนี้จะช่วยได้ดีนะฮะ Paddle Shift เนี่ยในรุ่นท็อปเนี่ย Athlete ยังไม่มีให้เลยนะ แต่เรายังเป็นที่แรกและที่เดียวนะครับที่ทำได้นะครับ แล้วก็รุ่นต่อไปนะครับก็คือรุ่น สี่ประตูยกสูงนะครับ รุ่น Prime ขับเคลื่อนสี่ล้อเกียร์ธรรมดานะครับ ราคา หนึ่งล้านสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สิ่งที่เพิ่มมา สี่ รายการด้วยกันนะครับ ก็คือจะมีชุดตกแต่งภายนอกสีดำแบบ Black Edition นะครับ แต่ล้อไม่ใช่สีดำนะครับ ล้อจะเป็นสีบรอนซ์ธรรมดานะ จะเป็นล้อขอบ สิบเจ็ด นะครับ แล้วก็เบาะหนังสังเคราะห์ Heat Guard อ่ะรุ่นนี้มีเบาะหนังสังเคราะห์ Heat Guard มาเหมือนกันก็คือเบาะสะท้อนความร้อนมันจะไม่อมความร้อนเวลาตากแดดนานๆนะฮะ แล้วก็ชุดปรับไฟหน้าสูงต่ำนะครับนี้มีให้ อีกจุดหนึ่งระบบ Cruise Control นะครับ ถ้ามาจากโรงงานน่ะจะมีเฉพาะรุ่น Prime ขับเคลื่อนสี่ล้อเกียร์ธรรมดานะครับที่มี Cruise Control ให้ แต่เป็น Cruise Control ก็คือระบบล็อกความเร็วแบบคงที่นะ ไม่ใช่แปรผัน แล้วก็สี่ประตู Athlete ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ ราคา หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เพิ่มอะไรมาบ้าง เพิ่มมา สาม อย่างด้วยกันนะครับ ก็คือชุดปรับไฟหน้าสูงต่ำนะครับ ระบบฟอกอากาศ Nano อี เอ็กซ์ เพิ่มเข้ามาให้แล้วนะครับ แล้วก็ระบบ Adaptive Cruise Control เดิมทีมี Adaptive Cruise Control อยู่แล้วนะครับ แต่ไม่ใช่ Stop and Go ที่ถูกเพิ่มเข้ามาในปัจจุบันเนี่ย มันคือ Stop and Go นะครับ Adaptive Cruise Control การทำงานของเขาเนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยเขาจะแปรผันตามความเร็วคันด้านหน้านะครับ ยันหยุดนิ่งเหมือนกัน สมมติว่าคันหน้าเนี่ยความเร็ว หกสิบ เราเซตไว้ หกสิบ มันก็จะชะลอตามไปเรื่อยๆ ถ้าคันหน้าหยุด สี่สิบ เราก็ สี่สิบ ถ้าเขาหยุดเราก็หยุด แต่เขาจะหยุดให้เราแค่ สอง วินาทีนะครับ ถ้า สอง วินาทีนี้เรายังไม่เหยียบเบรกเนี่ยชนเลยนะครับ แต่ทีนี้พอมันมี Stop and Go เข้ามาเนี่ย ทีเนี้ยมันสามารถเกิน สอง วิได้ ทีนี้พอคันหน้าออกตัวเราก็แค่ไปกดที่พวงมาลัยครับ ไปดันตัวสวิตช์ Cruise Control ขึ้น หรือเหยียบคันเร่งนะครับ เราก็จะออกตัวไปให้แล้วนะฮะ อันนี้ก็คือ Stop and Go ที่ถูกเพิ่มเข้ามา เดี๋ยวเรามาสรุปกันนะครับว่าออปชันที่ถูกเพิ่มมาเนี่ยในรุ่น Mitsubishi All New Triton น่ะมันมีรุ่นไหนที่ถูกเพิ่มราคาบ้าง และมีรุ่นไหนที่ขายราคาเดิมบ้าง แต่ไม่มีลดราคานะ อันนี้ทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับ มีแต่ในเรื่องของโปรโมชั่นส่วนลดหลังบ้านนะครับ ทักมาพูดคุยกัน แคปเตี้ยนะครับ รุ่น Active ราคา หกแสนสองหมื่นสองพัน บาท อันนี้ไม่ได้มีเพิ่มราคาหรือลดราคานะครับ ราคาเดิม แคปสูงครับ รุ่นโปรเกียร์ธรรมดานะครับ ราคาเดิมที่ขายนะครับคือ เจ็ดแสนสี่หมื่น บาทนะครับ ราคาใหม่นะครับ ถูกเพิ่มมา เก้าพัน บาท เท่ากับว่าราคาที่ขายอยู่ณปัจจุบันคือ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ออปชั่นมีอะไรบ้างที่ถูกเพิ่มเข้ามาผมพูดไปแล้วเมื่อสักครู่นี้นะครับ ไปไล่ดูกัน แล้วก็แคปสูงนะครับ รุ่น Ultra เกียร์ออโต้นะครับ ราคาเดิมนะครับ อยู่ที่ เก้าแสน สี่หมื่นหกพัน บาท ราคาใหม่ถูกเพิ่มมา หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะครับ ราคาที่ขายอยู่ณปัจจุบันคือ เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แล้วก็ Double Cab นะครับ สี่ ประตูยกสูงนะครับ ถ้าเป็นรุ่น Prime ขับเคลื่อนสี่ล้อเกียร์ธรรมดานะ เดิมทีราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะครับ ราคาเพิ่มมา สองหมื่นสามพัน นะครับ เท่ากับว่าราคาที่ขายอยู่ณปัจจุบันเนี่ยคือ หนึ่งล้านสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แล้วก็ Athlete นะครับขับเคลื่อนสี่ล้อเกียร์ออโต้ราคาเดิมที่ขายคือ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ราคาถูกเพิ่มมา หนึ่งพัน บาทนะครับ ณ ปัจจุบันขายอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ Athlete ขับ สอง ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงใดๆนะครับ มันไม่มี Adaptive Cruise Control Stop and Go ไม่มี Nano E ไม่มีชุดปรับไฟหน้าสูงต่ำนะครับสามรายการนี้เขาไม่มีนะครับ ปรับเปลี่ยนเฉพาะรุ่น Athlete ขับ สี่ เท่านั้น หากลูกค้าท่านใดที่ดูคลิปนี้แล้วอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโปรโมชั่นนะครับ ดอกเบี้ยเท่าไหร่ ส่วนลดมีอะไรบ้าง สิทธิพิเศษอื่นๆเพิ่มเติม มีอะไรบ้างนะครับ ทักมาพูดคุยกัน ผมจะทิ้งช่องทางการติดตามและติดต่อไว้ด้านล่างนี้นะครับ โทรเข้ามาพูดคุยกัน ทักเข้ามาพูดคุยกัน ก่อนจากกันไปวันนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วย ซื้อเพิ่มหรือซื้อใหม่ชอบแบบไหนมาคุยกัน วันนี้ก็ขออนุญาตปิดคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ